สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน FC ทุกท่านครับ มาดูการฝึก basic ปืนปตอ37มิลลิเมตรนะครับ ของน้องๆทหารเรือครับ วันนี้มีการฝึก basic ฝึกหน้าที่ ประจำที่หน้าที่ประจำตัวครับ
ตั้งการเลือกใช้วิธีเป็นนวล
การเลือกใช้วิธีเป็นนวล
ตรวจประตูข้างให้อยู่ตำแหน่งล็อก
ประตูข้างให้อยู่ตำแหน่งล็อก
เปิดประตูล่าง
เปิดประตูล่าง
ตอนนี้เป็นการฝึกหน้าที่ประจำตัวครับ
ปิดประตูล่าง
ปิดประตูล่าง
เปิดประตูบน เปิดประตูบน
เปิดประตูบน
ตรวจภายใน
ตรวจภายใน
ปิดประตูบน
ปิดประตูบน
ตรวจกระเดื่องห้ามห้องเลื่อน
ตรวจกระเดื่องห้ามห้องเลื่อน
ให้อยู่ตำแหน่งไฟ
ไป
ตรวจสลักบนขอชักรอง
ตรวจสลักบนขอชักรอง
ครับทั้งทหารทั้งข้าราชการต้องมาฝึกทุกคนครับเพราะเป็นอาชีพของเราครับ
ต้องสวิตช์ควบคุมทางกระดก
ให้อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้อง
ทดลองกระดกปืน
ทดลองกระดกปืน
กระดกปืนเป็นมุม45
กระดกปืนมุม45
รายงาน
รายงาน
กระดกเรียบร้อย
กระดกเรียบร้อย
ยกลงไหมครับ เปิดจุกปากกระบอกขวา
เปิดจุกปากกระบอกขวา
เป็นกำลังมาหลังสุด
นี่คือผู้ที่ ใช้งานปืนจริงๆครับ เป็นการฝึกทบทวนครับ
เข้าที่เดิม
ถอดโค้งรับรอง
ฝึกทบทวนทุกสัปดาห์ครับ เราจะฝึกความพร้อมอยู่เสมอตลอดเวลา
ใส่โค้งรับรอง
ใส่โค้งรับรอง
ตั้งเข็มชี้ยะถอย
การฝึกหน้าที่ประจำปืนเนี่ย ก็จะมีลักษณะการฝึกหลายรูปแบบครับมีการฝึกปิดจังหวะเปิดจังหวะ นะครับถ้าฝึกเบสิกขั้นต้นก็จะเป็นการปิดจังหวะว่าไปก่อนนะครับ ว่าตามครูผู้ฝึก ว่าในแถวว่าไปทำไป
ตรวจและทดลองสุริยะ
ตอนนี้ก็จะเป็นการ
ตั้งระยะไว้ที่
เปิดจังหวะนะครับของกระบอก
รายงาน
ที่สอง
กล้องขวาเกี้ยง
แล้วกล้องขวาเกี้ยง
ระยะเรียบร้อย
ระยะเรียบร้อย
ไป
โอ้
เปิดจุกหลังบอกซ้าย
เปิดจุกปากกระบอกซ้าย
ขาล่างมาหลังสุด
งานล่างมาหลังสุด
เข้าที่เดิม
ถอดเข้าที่เดิม
ถอดโค้งรับรอง
ถอดของรับรอง
ตรวจลำกล้อง
ตรวจลำกล้อง หันหลังมาข้างหลังสุด
ใส่โค้งรับรอง
ใส่ของรับรอง
ตั้งเข็มชี้ยะถอย
ตั้งเข็มชี้ยะถอย
ไว้หน้าสุด
ไปหน้าสุด
ตรวจและทดลอง
ตรวจและทดลอง
เครื่องตั้งทิศทางบิน
ตั้งทิศทางบิน
และความเร็ว
และความเร็ว
ตั้งทิศทางบิน
ตั้งทิศทางบิน
และมุมโจม
และมุมโจม
ไว้ที่ศูนย์
ไว้ที่ศูนย์
ความเร็ว
ความเร็ว
ไว้ที่200
ไว้ที่200
รายงาน
รายงาน
ลำกล้องซ้ายเกี้ยง
ลำกล้องซ้ายเกี้ยง
เครื่องตั้งทิศทางบิน
เครื่องตั้งทิศทางบิน
และความเร็ว
และความเร็ว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไม่อะ เตรียมปืน เตรียมต่อสู้ เตรียมต่อสู้ รายงาน ปืนเรียบร้อยปืนเรียบร้อย ทางชุดปืนแถวปืนเร็ว
ปืน20 นัดบรรจุ
ปืนนี้ยังฝึกหน้าที่ประจำปืนอยู่นะครับ มาปืนนี้ประจำสถานีต่อสู้อากาศยานนะครับ แต่ละปืนนี่ ขึ้นกับดุลพินิจของผู้บังคับหมู่ ว่าจะฝึก สถานีไหนนะครับอยู่ที่ความพร้อมของพลประจำปืนครับพลประจำปืนพร้อมเขาก็จะฝึกขั้นต่อไปเรื่อยๆครับ จนถึงขั้นประจำสถานีต่อสู้อากาศยาน เขาเรียกว่าขั้นการใช้อาวุธ
เตรียมต่อสู้กับยาน เตรียมต่อสู้กับยาน เรียบร้อย พัง ลูกปืนตามแผนบรรจุ
ลูกปืนตามแผนบรรจุ
ไม่ต้องเหยียบยิงนะจ๊ะ
บรรจุพร้อมซ้ายบรรจุพร้อม
พร้อม ตั้ง เริ่มยิง
เริ่มยิง
เอาดีหน้าตั้งไป
พร้อม
ไปยิงก้น
ไปยิงก้นไปยิงก้น
ไม่ต้องเหยียบยิงนะเพ่ มือระวัง ยิง เสียงเอา หยุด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  หยุดยิง
หยุดยิง
พักยิงก่อนลูกปืน
พักยิงก่อนลูกปืน
ทีละข้างเอาทีละข้างคนเดียวคนเดียว ไปดิไปลองเอาดิไปลองนู่น
ลองดูมีลูกปืนไหม
กล้องขวาเยี่ยม
ครับ
กล้องซ้ายเยี่ยม
ใส่ของรับรอง
โก้ถ่ายไปมุมนี้
กล้องขวาเกี้ยวกล้องซ้ายเกี้ยว
ลูกปืนใส่คลิปวางที่ปักปืน
เอา
หนึ่งสองสอง
นับไปนับ
หนึ่งสองสอง
ขั้นตอนการ
แล้วก็ขอจบคลิปการฝึกประจำสัปดาห์ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ปต 37 มิลลิเมตรเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ปืนแถวท้ายปืน